วันนี้น่าตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ามีลูกค้าเจ้าประจำนะคะเฮียทั้ง สาม คนเป็นพี่น้องกันที่นำรถเข้ามาแต่งพร้อมกันเป็นเจ้าของรถ Raptor โฉมใหม่ Next Gen นะคะสวัสดีค่ะปิ๊ก Thaiyangyont จันทบุรีนะคะ วันนี้น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ามีลูกค้าประจำนะคะ ถึง สาม ท่านเป็นพี่น้องกันนะคะ ที่นัดเข้ามาแปลงโฉมรถ Ford Ranger Raptor Next Gen นะคะ ของปีนี้เนาะโจทย์ของลูกค้าคือ หนึ่ง จะต้องสวยงาม แล้วก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เรามาเริ่มกันที่คันแรกเลยนะคะ ลูกค้าเลือกใช้เป็น เอช เอฟ หก สี่ Vossen นะคะ Satin Black นะคะ เป็นสีดำด้านเนาะคู่กับยาง สามศูนย์ห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะคะ ของ บี เอฟ ตัว เค เอ็ม สาม นะคะ เป็นตัว บี เอฟ Goodrich Sport สามารถลุยกับถนน เพราะว่าเฮียเขาแจ้งว่าในช่วง off season ของช่วงการทำสวนเนี่ยเฮียเขาจะชอบลุยไปภาคเหนือนะคะ เพื่อที่จะไปตะกุยไปต่างๆ เพื่อที่จะไปให้ของกับเด็กๆบนดอยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นยางตัวนี้จะเหมาะสมมากๆเลยตัวถัดมานะคะเป็นตัว เค เอ็ม เจ็ดสองสอง นะคะ เป็นตัวยอดฮิตสำหรับกลุ่ม Ranger เลยนะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวยาง เค เอ็ม สาม เหมือนกันเบอร์เดียวกันนะคะ ทั้ง สาม คันเนี่ยยกหน้าแต่งทรงให้สูงขึ้นอีกนิดนึงให้มันดู balance กันนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นตัว Vossen เอช เอฟ หก สี่ แต่ว่าเป็นสี Gloss Black นะคะ ก็คือเป็นสีดำเงาให้ความสปอร์ตเข้ามาอีกนะคะ แล้วก็เรียบหรูขึ้นมาอีกทั้ง สาม คันเนี่ยแต่งในสไตล์ที่สวยเรียบหรู แล้วก็สปอร์ต แล้วก็สามารถใช้งานได้จริง เพราะว่าใช้ยางไปสามารถไปตะกุยขึ้นภาคเหนือตามที่เฮียแจ้งไว้เลยนะคะ วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตาม Thaiyangyont ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆแล้วเดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณค่ะ
Knows what kind of disease those things carry.